สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า LISA กลับมาเขย่าโซเชียลมีเดียอีกครั้งครับ กับการปล่อย MV เพลง Dream ที่ร่วมงานกับ KENTARO นักแสดงชื่อดังชาวญี่ปุ่น ผมบอกเลยว่า MV นี้ไม่ใช่แค่เพลงหรือ MV ธรรมดา มันคืองานศิลปะเต็มพลัง ทั้งดนตรี ทั้งเนื้อร้องและทำนอง รวมไปถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในการแสดง MV อือหือ บอกได้เลยครับว่า ครบเครื่องแบบเต็ม สิบ ไม่หัก ยิ่งไปกว่านั้นครับ แฟน ๆ ทั่วโลกยังได้เห็น LISA ในมุมนักแสดงมืออาชีพอีกด้วยครับ ทุกเฟรม ทุกซีน ทุกสายตา ทุก inner บอกเลยว่าจัดเต็ม ผมดู MV นี้มีน้ำตาซึมครับทุกคน คืออปกติแล้วผมก็ไม่ได้น้ำตาแตกง่ายๆนะพูดจริง แต่พอดู MV ของ LISA แล้ว ผมสารภาพตรงๆว่าผมก็น้ำตาแตกซะอย่างนั้น นอกจากเพลงที่ยอดเยี่ยมแล้ว skill การแสดงของ LISA ทำให้เราสามารถรับรู้ได้เลยครับว่า เธอเป็นนักแสดงมืออาชีพได้แบบสบายๆเลย และแน่นอนครับว่า MV เพลง Dream ซึ่งเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกบน YouTube ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก มียอดชมทะลุ หก ล้านวิว และมียอดไลค์กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านครั้ง โอ้โห นี่เท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วทุกๆ หนึ่ง วินาที มีผู้ชมราว เจ็ดสิบ คนกดเข้าไปดู MV เพลง Dream ของ LISA คิดดู และนี่คือ short film บน YouTube ที่เปิดตัวแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ยิ่งไปกว่านั้นครับ Dream ยังครองที่ หนึ่ง ทั่วโลกแบบ หก วันติดครับ ในมุมมองสื่อจากหลายประเทศมีการชื่นชมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีเมโลดี้สวย ฟังแล้วติดหูให้แรงบันดาลใจ ส่วนการถ่ายทำ MV ก็มีความเป็นมืออาชีพมาก ทั้งเรื่องราวที่นำมาเป็นแกนหลักในเนื้อเรื่อง การนำเสนอมุมมองของความรักออกมาอย่างสวยงาม โปรดักชัน แสง สี มุมกล้อง ให้ความรู้สึกถึงความเป็นจริง สื่อยังชื่นชมการแสดงของ LISA อีกด้วยครับ ว่าพลังการแสดงของเธอเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ inner มาเต็ม ทั้งสายตา ท่าทาง รวมไปถึงเคมีกับนักแสดงร่วมอย่าง KENTARO ทำให้ดูแล้วเชื่อว่าตัวละครเหล่านี้มีตัวตนจริง ๆ โอเค ทีนี้มาถึงเรื่องร้อนแรงในโลกออนไลน์กันบ้างครับ คำเตือน เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อจากนี้ อาจมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของศิลปิน ถ้าใครแบบ ฉันไม่ชอบกินเผือก ฉันไม่ชอบฟังเรื่องราวส่วนตัวของศิลปิน ฉันไม่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของศิลปิน และฉันไม่ชอบฟังเรื่องดราม่าใด ๆ ทั้งสิ้น ฉันขอฟังแค่ข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับผลงานของ LISA เท่านั้น ผมขอแนะนำว่ากดปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยจ้า หลัง MV เพลง Dream ของ LISA ถูกปล่อยออกมา แน่นอนครับว่ากระแส shipper ก็กลับมาอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นมีทฤษฎีต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องราวใน MV เพลงนี้ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎี LISA กับพ่อหนุ่มรถไฟฟ้าที่ผมเคยพูดไปแล้ว มีสื่อและชาวเน็ตบางคนบอกว่าเป็นทฤษฎีแจวอน พ่อหนุ่ม วาย จี โอเค ทีนี้มาพูดถึงดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นกันบ้างครับ หลังจากที่ LISA ปล่อย MV เพลง Dream ออกมา นอกจากทำให้แฟนๆ ทั่วโลกซึ้งกับเรื่องราวความรักใน MV แล้ว สิ่งที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดก็คือ การที่ LISA มีฉากใกล้ชิดกับนักแสดงหนุ่มญี่ปุ่นชื่อดัง KENTARO ที่รับบทเป็นคู่รักของเธอใน MV ซึ่งทั้งสองคนถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมาก ดีจนคนดูหลายคนเผลออินไปกับเคมีที่พุ่งทะลุจอแบบไม่ยั้ง และความอินนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดดราม่าตามมา โดยเฉพาะในฝั่งแฟนคลับญี่ปุ่น บางส่วนรู้สึกว่ามันมากเกินไป มากไปจนถึงขั้นมีคอมเมนต์แรงๆ อย่างเช่น เหมือน LISA ใช้โปรเจกต์นี้เพื่อทำตามความต้องการตัวเอง หรือทำไมต้องเลือกนักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้มาเล่นด้วยล่ะจำเป็นต้องมีฉากแบบนี้ด้วยหรือ ภาพเบื้องหลังคือภาพนอนบนเตียงด้วยกันเนี่ยนะ อันนี้บอกตามตรงคือแอบรู้สึกไม่โอเคเลยอะ บางคอมเมนต์บอกว่ามีแฟนอยู่แล้วทำไมกล้าอัพรูปนอนบนเตียงกับคนอื่น ถึงแม้จะเป็นการทำงานก็เถอะ แล้วแบบนี้แฟนปัจจุบันจะรู้สึกยังไง ซึ่งโอ้โห พอผมอ่านก็ถึงกับซูดปากเลยครับ คือเอมฟังแล้วก็แบบแรงเกิน เรียกว่าความห่วงและความอินของแฟนคลับทำให้ภาพเบื้องหลังที่ปล่อยออกมา ยิ่งไปเติมไฟให้ร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม ในคลิปเบื้องหลังเราจะเห็นเคมีจริง ๆ ของ LISA กับ KENTARO ที่ดูสนิทสนมกันอย่างเป็นธรรมชาติ ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับญี่ปุ่นบางคนรู้สึกเหมือนเห็นแฟนตัวเองกำลังเล่นบทโรแมนติกกับคนอื่น จนเกิดความรู้สึกหวงและรับไม่ได้ จากนั้นครับฝั่งที่ออกมาปกป้อง LISA ก็บอกว่า เฮ้ย ใจเย็นๆกันก่อนทุกคน นี่มันผลงานมันมันงานนะจ๊ะ LISA เป็นศิลปินระดับโลก จะให้เธอมายืนร้องเพลงเฉยๆแบบไร้อารมณ์ก็ไม่ใช่ปะ มันต้องมี MV คนดูถึงจะอินตามจริงๆ ความเป็นมืออาชีพอะรู้จักไหม แล้วพอหันไปดูฝั่งของ KENTARO ก็ไม่ใช่เล่นๆ เพราะพี่แกก็เป็นนักแสดงอาชีพตัวพ่อเรื่องการสร้างเคมีคู่ ถ้าจะเล่นเป็นแฟนใน MV แล้วไม่มี feel คนรักเลยอะเออ อันนั้นแหละถึงจะแปลก เพราะพี่แกเป็นนักแสดงระดับรางวัล ซึ่งทั้ง LISA และ KENTARO ก็แค่ทำหน้าที่ของนักแสดง ผู้สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุด ซึ่งมันก็ออกมาแบบ อือหือ สมจริงจนคนดูร้องไห้ สมจริงจนแฟนๆ ญี่ปุ่นบางคนหมั่นไส้ ที่สำคัญคือแสดงว่าการแสดงของ LISA และ KENTARO ยอดเยี่ยมมาก เพราะสามารถทำให้คุณดูอินได้ขนาดนี้ โอเค ทีนี้มาถึงเรื่องร้อนแรงในโลกออนไลน์กันบ้างครับ คือหลังจากที่ LISA ปล่อย MV เพลง Dream ออกมาใช่ไหมครับ บางคนก็อินกับความรักใน MV แต่ก็มีอีกหลายคนที่เป็นห่วงความสัมพันธ์ของ LISA และคุณเฟรดกันมากก็มี อีกทั้งยังมีทฤษฎีเรื่องความรักครั้งเก่า เรื่องราวของแฟนเก่าโผล่มาเต็มไปหมด จนบางคนบอกว่าสงสารคุณเฟรดมากๆเลย ที่ต้องมาเห็นแฟนตัวเองถูกจับโยงกับเรื่องแฟนเก่า แถมบางสื่อยังเขียนข่าวไปไกลว่า พระเอกตัวจริงใน MV คือใคร คนนั้นคนนี้ จนเหมือนลืมไปเลยว่า ตอนนี้ LISA มีแฟนจริง ๆ อยู่แล้ว บางคอมเมนต์ก็แสดงความคิดเห็นประมาณว่า รับรองได้เลยว่าคุณเฟรดห่วงแน่ ๆ ไม่ใช่แค่ฉากใน MV หรอก ดูโพสต์เบื้องหลังใน Instagram สิ LISA นอนอยู่บนเตียงกับ KENTARO ถึงแม้จะเป็นงานแต่ก็ไม่สมควรไหมล่ะ ยิ่งไปกว่านั้นครับ สิ่งที่ทำให้หลายคนจับตามองอย่างหนักก็คือ ปกติคุณเฟรดจะมากดไลค์รูปของ LISA เร็วมาก แบบแฟนคลับยังแซวว่าเขาคือ The Flash ใน Instagram ของ LISA แต่คราวนี้เขาเลือกไม่กดไลค์รูปเบื้องหลัง MV เลยทำให้มีคนตีความว่า เอ้า แบบนี้คือคุณเฟรดเขาไม่โอเคหรือเปล่า คือโอ้โห ผมอ่านดูแล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ ตามความรู้สึกของผมนะ ผมว่าคุณเฟรดเขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะสูง เขาก็น่าจะเข้าใจว่า MV คือการทำงาน เป็นการแสดงเป็นศิลปะ ซึ่งผมมองว่าจริง ๆ แล้วพวกเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่า เรื่องราวใน MV เพลง Dream เป็นเรื่องราวของใครกันแน่ เป็นเรื่องราวความรักในอดีตของ LISA จริง ๆ หรอ ในเมื่อเพลงนี้มีผู้แต่งถึง ห้า คนด้วยกันครับ และความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ ผมมองว่าเรื่องที่ LISA เลือก KENTARO มาแสดง MV เพราะว่าชินทาโร่ ยาสุดะ ชาวญี่ปุ่นที่เป็นผู้ produce และสร้างสรรค์เพลงนี้ครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องดราม่าที่บอกว่าเธอจ่ายเพื่อสนอง need อืมผมมองว่ามันไร้สาระมากๆ ในความรู้สึกของผม โอเค มาที่เรื่องคุณเฟรดกันต่อ คือถ้าเราติดตามเรื่องราวของ LISA และคุณเฟรด ผมว่าตั้งแต่ที่ทั้งคู่เปิดตัวอ่าอ่ามีคนจะบอกว่าแอดมัว LISA ยังไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกับใคร เขายังไม่ได้แถลงอย่างเป็นทางการเลยถ้าใครคิดแบบนั้นแล้วรู้สึกสบายใจก็เอาตามนั้นเลยครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าตั้งแต่มีข่าวเมื่อช่วงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตอนนั้น LISA อัพรูปภาพเที่ยวทะเลกรีซ คือ ผมว่าช่วงนั้นเป็นบทพิสูจน์ได้ดีที่สุดถึงความมั่นคงของทั้งคู่แล้วครับ ผมจำได้ดีว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณเฟรดโดนถล่มหนักมากครับทุกคน ทั้งใน ไอ จี เขาเอง ทั้งใน ไอ จี ของนาฬิกาที่ตอนนั้นเขาเป็น ซี อี โอ อยู่ ลามไปถล่มใน ไอ จี พี่ชายน้องชายเขา และผมว่านะ ตอนนั้นคุณเฟรดเขาเจอมาหนักกว่านี้อีกครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าแค่เรื่อง LISA แสดง MV กับ KENTARO หรือเรื่องราวใน MV จะมีการพูดถึงคนรักเก่า ผมยังเชื่อนะว่าไม่สะเทือนความสัมพันธ์ของ LISA กับคุณเฟรดเขาหรอกครับ อย่าลืมว่าตลอดระยะเวลาที่มีข่าวว่าทั้งคู่คบหาดูใจกัน ข่าวลือเรื่องการเลิกลาของ LISA และคุณเฟรดมีออกมาบ่อยมากครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นจากแอนตี้ที่ fake news หรือจาก shipper ที่คอยปั่น คนบางกลุ่มมองว่าการคบกันของทั้งคู่เป็นแค่การสร้าง media play โอ้โห แล้วตอนแรก ๆ ฝ่ายชายโดนถล่มยับเลยครับ ทั้งโดนขุดเรื่องแฟนเก่า ทั้งโดนวิจารณ์เรื่องรูปลักษณ์ ซึ่งผมมองว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นบททดสอบที่หนักหน่วงให้กับคุณเฟรดได้เป็นอย่างดีครับ แล้วผมมองว่าระยะเวลากว่า สาม ปีที่มีข่าวว่าทั้งคู่คบหาดูใจกัน พวกเขาเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมนะ ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ได้ส่งผลอะไรกับความสัมพันธ์ของ LISA และคุณเฟรด เพราะสุดท้ายแล้ว MV เพลง Dream ก็เป็นเพียงผลงานหนึ่งที่ LISA ตั้งใจทำเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ โอเค ก็เรียนเชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย คลิปนี้ไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ